ให้ทุกท่านได้ดูนี่ ออกเยอะมากเลยนะครับผมนี่นะครับผม สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก่อนผมจะไปทำงาน นอกบ้านวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูถั่วพลูที่ผมปลูกเอาไว้ใน เข่ง แล้วก็ทำค้างด้วยท่อ PVC ที่มีอยู่ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมแต่วันนี้ผมจะพามาดูว่าการปลูกถั่วพลูในเข่ง มันจะมีฝักที่ออกมาดกแค่ไหนนะครับผมนี่ก็เป็นการปลูกในเข่งแค่6เข่งเองนะครับแล้วก็ใช้ค้าง จากท่อ PVC นะครับผมก็จะพาทุกคนมาดูว่านี่นะครับผมปลูกแค่6เข่ง ก็จะมีถั่วพลูดกมากแค่ไหนนะครับนะครับผมจะพาทุกคนมาดูนะครับ นี่ก็จะเป็น ต้นถั่วพลูที่ออกมาจากในเข่งที่ผมได้ปลูกนะครับผมนี่นะครับก็จะมีฝักตั้งแต่เริ่มต้น จากโคนต้นเลยนะครับนี่นะครับผมนี่เขาก็จะเป็นอันดับแรกผมจะพาทุกคนมาดูดินก่อนนะครับนี่ครับก็จะเป็นดินที่ผมหมักเสร็จแล้วก็จะเป็นดินที่ ชั้นล่างด้วยที่ผมได้ ทำคลิป ที่ว่าทำดินปลูกผักในเข่งนะครับผมปลูกต้นไม้ในเข่ง ก็จะมีส่วนของ ปุ๋ย ที่เราทำไว้ด้านล่างนะครับผมก็จะเริ่มย่อยสลายแล้วก็ดินเราด้วยนะครับผมนี่นะครับดินที่ปลูกในเข่งนี่เห็นไหมครับพอเรารดน้ำไปก็จะมีความชื้น อยู่ตลอดเลยนะครับผมความชื้นของดินก็จะมีอยู่ตลอดนะครับเราก็ปรับปนกันไปเป็นดินที่เราใส่ปรับปนกันไปในเข่งนะครับผมการระบายอากาศก็จะดีนะครับผมนี่นะครับ การระบายอากาศจากของดินแล้วรากพืชได้ ระบายได้รับออกซิเจนนะครับผมแล้วก็ นี่นะครับ ดินก็จะมี รูพรุนให้รากได้ชอนชัยได้ดีนะครับผมในเข่งนี้ผมเพิ่งปลูกถั่วพลูครั้งแรกแล้วก็วันนี้ได้เห็นผลที่ พัฒนาการขึ้นมาแล้วมีลูกมีฝักดกมากนะครับผมก็เลยจะพาทุกคนมาดูตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ครับผมก็เป็นดินหมักส่วน ปุ๋ยที่ผมใส่นั้น ใส่แค่อย่างเดียวนะครับเป็นมูลไส้เดือนผมก็ใส่ทุกๆ7วันนะครับผม ก็ใส่แค่อย่างเดียวไม่ได้ใช้อะไรเลยใช้แค่มูลไส้เดือนอย่างเดียวนะครับผมทีนี้ผมจะพามาดูนะครับฝักที่ออกมานะครับผม นี่ครับผมตามลำต้นแต่ละครั้งแต่ละอันก็ออกฝักมาดกมากนะครับผมปลูกในเข่งก็เป็นการปลูกในเข่งครั้งแรกนะครับเหมือนที่บอกแต่ฝักที่ออกมาต้นที่ออกมาแข็งแรงมาก แล้วก็มีออกฝักให้ผมได้เยอะมากเลยครับผมแค่6เข่งนี่ถือว่า กินไม่ทันเลยครับผมนี่นะครับ ก็ใครที่อยากจะทำค้างไว้อยู่ที่ข้างบ้านหรือว่า มีไว้กินได้ตลอดนะครับก็ลองทดลองดูนะครับผมนี่นะครับ ก็จะเป็นฝักนะครับผมก็เริ่มทยอยออกนะครับผม ออกเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็พร้อมทานเยอะมากนะครับเห็นไหมครับให้ทุกท่านได้ดูนี่ ออกเยอะมากเลยนะครับผมนี่นะครับผม แต่เฉพาะแค่ตรงนี้นี่ผมก็กินได้มื้อนึงเลยนะครับผมนี่นะครับ ก็ล็อตนี้ที่ผมปลูกถั่วพลูไว้นะครับ ก็จะเอาไว้ทานด้วยนะครับผมแล้วก็จะขยายพันธุ์ ต้นถั่วพลูไว้ใช้ด้วย แล้วก็ไว้แจกจ่ายให้กับเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะขอทำการ ให้ตากแห้ง หรือว่าให้ฝักแห้งมีเมล็ดพันธุ์นะครับ ผมก็จะทยอยแจกจ่ายด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูฝักที่ผมเลี้ยงเอาไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝักที่เราไว้ทานนะครับ อันนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นฝักที่ผมจะเก็บเอาไว้เพื่อจะเป็นตัวขยายพันธุ์ต่อนะครับ ผมในล็อตต่อไปนี่นะครับ ฝักก็จะขนาดนี้นี่ครับฝักแก่คือเลี้ยงไว้แก่เลยนะครับ ผม นี่นะครับพวกนี้ผมก็จะเลี้ยงไว้แก่ๆเลย เพื่อที่จะเอาเมล็ด มาขยายพันธุ์ต่อแล้วก็แจกจ่ายนะครับ ผมนี่นะครับ ครับก็จะเป็นฝักใหญ่ๆก็จะเริ่มเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ ผมนี่ครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูฝักที่ แก่แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลพร้อมที่จะ เก็บเกี่ยวไปปลูกแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นฝักนี่นะครับนี่ ฝักที่เรา เตรียมพร้อมที่จะเอาไปทำเมล็ดพันธุ์แล้วนะครับ ผมก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นี่นะครับ ติดจากนี้แล้วก็อันนี้ก็คือว่าเราก็เอาออกได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นฝักที่แก่แล้วนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเอาเมล็ดพันธุ์ที่อยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้กับทุกท่านได้ดู นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ครับผมนี่นะครับ เห็นไหมนี่นะครับ ผมนี่เราเอาเมล็ดพันธุ์ตรงนี้นะครับ ผมไปขยายต่อนะครับ ผมแล้วก็ผมขยายแล้วก็ ส่วนที่เหลือที่ผมจะกล่าวว่ารอบนี้ผมจะเก็บไว้จำนวนเยอะเพื่อจะไปแจกจ่ายให้กับทุกท่านได้กินถั่วพลูปลอดสารพิษ แล้วก็เป็นถั่วพลูอินทรีย์ที่เอาเมล็ดมาขยายด้วยตัวมันเองนะครับ ผม นี่นะครับ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ครับอย่าลืมนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ